สวัสดีครับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งกับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มสวัสดียามเย็นๆไปทุกพื้นที่ ทุกชมรมด้วยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทาง YouTube นะครับ วันนี้ก็ มาอยู่ที่แปลงนา นาปรังกขหกหนึ่งแปลงสาธิต ปี หกสามทับหกสี่ เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็จะพามาดู ความคืบหน้า วันต่อวันนะครับในช่วงข้าวที่กำลัง ออกรวง วันนี้ก็จะมาอยู่ที่บิ่งล่างเนี่ยนะครับผมก็บิ่งล่าง นี้ก็ถอดรวง ตามหลังนะครับนะ วันนี้น่าจะเป็นวันที่ สามที่สี่แล้วนะครับผมสำหรับบิ่งล่างนี้ครับ การถอดรวงในวันที่สี่ก็เริ่ม ก็จะให้เราเห็น หนาตาขึ้นนะครับผมกับข้าวกขหกหนึ่ง ในแปลง บิ่ง ล่างนี้นะครับผมก็ในวันที่สี่ของวันที่สี่นะครับผม ส่วนบิ่งบนนั้นก็จะเป็นวันที่เจ็ดนะครับวันนี้เราก็จะพาดูบิ่งล่างไปด้วย ความคืบหน้า วันต่อวันอัปเดตวันต่อวันนะครับผมกับการ ถอดรวง กับข้าวกขหนึ่งช่วงนี้ก็ ดีหน่อยนะครับผมนะ นะก็อากาศก็ เริ่มกลับมาเป็น <laughs> ข้าวหน้าร้อน แล้วนะครับผมก็เช้าอาจจะมีเย็นๆหน่อยนะครับผมก็ น่าจะไม่มีปัญหากับ น่าจะไม่มีปัญหากับทางกับการถอดรวงนะครับผม ก็เริ่มหนาตาขึ้นสำหรับวันที่สี่นะครับผม ของ บิ่งล่างเนี่ยนะครับผมก็เริ่ม ถอดรวงให้เราเห็นเริ่มรวงสีทอง เป็นจุดเป็นหย่อมแล้วนะครับผมอันนี้ก็
เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ชี้แจงโครงการ พักชำระหนี้นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ชี้แจงโครงการของธนาคารอื่นๆนะครับก็
แล้วก็มี
ประชาสัมพันธ์
สมาชิกหลายคนเข้ามาสอบถาม บอกว่าปกติผมใช้ปุ๋ยนี่ ไร่หนึ่งตกประมาณเท่าไหร่ ก็ปกติก็ผมต้องเราต้องต้องชี้แจงก่อนนะครับ ว่าผมทำนา ปลอดสารพิษครึ่งหนึ่งแล้วก็ สารเคมีครึ่งอาจสารเคมีอาจไม่ไม่ไม่ถึงครึ่งนะครับ ผมจะใช้น้อยอย่างพวกปุ๋ยเนี่ยผมจะใช้น้อยนะครับ ส่วนมากผมจะเน้น น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ผมพวกนี้ก็จะ ให้พืชให้ให้ปุ๋ยทางใบนะครับ ผมช่วยบำรุง ต้น บำรุงรากนะครับ ผม โดยเฉพาะราก จะได้ดูดซึมธาตุสารอาหาร ดีขึ้นนะครับ ผม นี่ผมก็จะเน้น น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงซะมากกว่านะครับ ส่วนปุ๋ย เคมี ก็จะใช้ในตอนใหม่ๆอย่างต้นที่ข้าว อยู่ในช่วง ยี่สิบกว่าวันขึ้นไปนะครับ ผม ก็บำรุงต้น ก็อาจจะใช้ไร่ละ ประมาณ เต็มที่ก็น่าจะสิบโลครับผมสิบกิโลนะครับ ผมก็ น่าจะบางทีไม่ถึงด้วยซ้ำผมไม่ถึงนะครับ ผมไม่ถึงที่ไร่หนึ่งไม่ถึงสำหรับสารเคมีนะครับ ผม อย่างปุ๋ยที่บำรุงก็บำรุงในบางจุดที่ มันมากก็ดูช่วงต้นข้าวที่ข้าวตรงไหนที่มัน อย่างอย่างเนี่ยตรงตรงเนี้ยครับผมก็ บางจุดเนี่ยเยอะเพราะผมดันดินใหม่ครับ ดันดิน คือมันมันสูงตามขอบคันนาสูงก็ดัน แล้วก็เป็นดินใหม่นะครับผมว่าข้าวก็ตามที่เห็นก็จะแกระจะแกร่น จากต้นจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ผมไม่ค่อยสมบูรณ์ถึงต้นมันจะสูง แต่ก็ไม่สมบูรณ์นะครับ ผมไม่เหมือนเนี่ยอย่างนี่ไม่ได้ดันถึงว่าต้นไม่ไม่ไม่สูง แต่ก็แตกกอดีครับ ผมก็ จะแตกแตกกอดีก็ ก็จะแตกต่างกันหน่อยก็จะบำรุงต้นอ่าตรงที่ เน้นตรงที่ อ่าดินที่เราดัน หรือตรงที่ข้าวเรา ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ผมก็จะเน้นตรงนั้นซะมากกว่านะครับ ผมนี่ก็เป็นบิ่งล่างนะครับ ผม ในวันที่สี่ของการออกรวง ถอดรวงก็ เริ่มหนาตา ขึ้นมาหนาตาแล้วนะครับ ผม ส่วนบิ่งบนนี้ก็ เริ่มจะเป็นทุ่งสีทองนะครับ ผมทุ่งรวงสีทองแล้วนะครับ เริ่ม น่าจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะน่าจะ หกสิบ หกสิบห้า เปอร์เซ็นต์ ได้แล้วครับ ผมก็เหลือบางจุด อ่ายังเหลืออย่างตามข้าวที่สมบูรณ์ข้าวที่ว่าจะนะ อ่า ปุ๋ยบำรุงช้าเนาะน่าจะอัดมันสมบูรณ์ก็น่าจะกินปุ๋ยบำรุงต้นอาจจะ ช้ากว่าตรงที่ต้นที่ ดินมันมันแตกต่างกันด้วยเนาะก็จะอาจจะ บางตรงไหนที่ มัน ดิน ไม่เหมือนอยู่ตามตรงตรงตรงมุมเนาะก็อาจจะ ข้าวมันก็อาจจะกินปุ๋ยหมดไว ก็จะสมบูรณ์ไวกว่า และแล้วก็บางต้นก็ไม่สมบูรณ์นะครับผมอาจจะกินปุ๋ยได้ก็จริงแต่บางต้นไม่ค่อยสมบูรณ์เนื่องจากดินไม่ค่อยเสมอ
แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับท่านใดลืมโทรศัพท์ไว้นะครับที่ตู้หยอดน้ำ
และก็
ใส่ของเรานะครับ
พอดีผู้ใหญ่ประกาศ
น้องมุกได้เก็บมาส่งที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับก็
พอดีผู้ใหญ่ประกาศข่าว
ปรบมือให้น้องมุกนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นวันที่เจ็ดในการถอดรวงนะครับผม
ไว้หรือว่า
การถอดรวงกับข้าวกขหกหนึ่ง
บ้านนะครับท่านใดเป็นเจ้าของนะครับ
ปีหกสามทับหกสี่นะครับผมที่บ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม
มารับได้ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับอาจจะลืมไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
พามาดู
นะครับ
พาพามาอัปเดตกันเป็นรายวัน
แจ้งให้ทราบครับขอบคุณมากครับ
นะครับผมก็ดู มาเดินดูรวงข้าวด้วยนะบางจุดก็ ข้าวที่เขาเรียกว่าไม่ค่อยจะสมบูรณ์เนาะมัน ก็รวงจะเล็กหน่อย เราต้องรอลุ้นกัน ต้นที่มันแก่นๆหน่อยนะครับผมก็ จะเล็กหน่อยดู แต่ตามที่ข้าวกขหกที่การตามได้ศึกษามาคือข้าวเป็นจะเป็นรวงยาว แล้วก็ข้าวจะเป็นรวงเป็นเม็ดต่อต่อต่อกันนะครับผมก็ เขาเรียกว่าไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะเม็ดที่มัน มันมันไม่เหมือนพวกข้าวหอมมะลิที่เม็ดมันจะเป็นไอ้นะแต่เม็ดข้าวกขหกเขาเรียกว่า เม็ดมันจะต่อกันเลยเป็นรวงยาวเป็นสร้อยเลยครับผม ก็ ปีนี้ก็ทดลอง ข้าวกขหกหนึ่ง เนี่ยก็ได้ศึกษาไปด้วยในระบบน้ำของเรา น้ำถึงไหม การบำรุงของเราถึงไหม เราก็ได้มา ดูแล้วก็ศึกษาไป ในตัวด้วยนะครับผม ว่าคราวหน้าเราก็จะได้ลง ถูกแก้ปัญหาถูกนะครับผม ฝากไว้ด้วยในคลิปนี้กับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผมอันนี้คือส่วนมากที่มาดูมาพูดมาคุยกันส่วนมากคือ เอาตามความเข้าใจการศึกษาของตัวเองนะครับผม และก็ควบคู่กับของเกษตร นะครับผมก็มีได้ควบคู่ ของเกษตรอันไหนที่เรา ไม่เข้าใจอันไหนที่เรา ที่เหนือที่เราไม่ได้ศึกษามาแล้วก็เราก็ต้องปรึกษาเกษตรนะครับผมแล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งก็กลุ่มเกษตร ทาง YouTube นะครับก็มีเยอะนะครับทาง YouTube แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนาปีนาปรังหรือการเกษตรเลี้ยงปลาเกษตรครบวงจรนะครับผมเข้าไปพูดคุยเข้าไปคุยกันได้ แล้วแต่หลายท่าน ก็แตกต่างกันไปนะครับผม หลายท่านก็เอาตามเกษตรเต็มร้อยหลายท่านก็ ศึกษาดูปัญหาไป แก้ไขไปกับในในแนววิธีของตัวเองแล้วก็ควบคู่กับเกษตรด้วยนะครับผมอย่างของผมก็ส่วนมากก็ ศึกษามาในกลุ่ม YouTube ในกลุ่มเดียวกันแล้วก็ในเกษตรด้วยนะครับผมแล้วก็ดูปัญหา ด้วยตัวเอง สังเกตไม่ว่าต้นข้าวเริ่ม จะ ช่วงไหนจะได้รับปุ๋ยช่วงไหนที่จะต้องการปุ๋ยนะครับผมก็ ส่วนมากก็ศึกษาเอานะครับผม อย่างโดยเฉพาะข้าวนาปังนี่ก็แตกต่างกับข้าวนาปีนะครับผมจะสังเกตก็มัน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 ไม่ได้สังเกตง่ายเหมือนข้าวนาปีข้าวนาปีเรานับวัน นับเดือนนับปีพอมันเป็นข้าวนาปีมันนานนะครับผม อายุข้าว อายุเท่าไรข้าว ก่อนจะท้องข้าวจะก่อนจะรับรวงคือ ต้นข้าวมันเป็นรูปแบบไหนใบ ตั้งใบชี้โดอย่างนี้นะครับผมแต่ถ้าข้าวข้าว ข้าวอายุสั้น เป็นข้าวไม่ได้ไวต่อแสงนะครับผมโดยเฉพาะ สังเกตยากนะครับผมสังเกตยากถ้าไม่สังเกตดีๆจริงๆถ้าไม่ได้ศึกษา จริงๆก็จะยากหน่อยโดยเฉพาะหลายท่านก็ถ้าข้าวอายุสั้นนี่ก็ประมาณสิบเจ็ดวันขึ้นไปหรือยี่สิบวันนี่เขาจะลงปุ๋ยแล้วนะครับผมบางทีข้าว ต้นข้าวก็ ก็ บางบางต้นก็ยังมันยังไม่พร้อมจะรับปุ๋ยบางต้นก็คือ อ่อนแอไปเลยถ้ายิ่งหว่านปุ๋ยเยอะๆนะส่วนมากคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม คนที่ทำนาคือต้องเน้นปุ๋ยหนักๆนะครับหว่านปุ๋ยทีเดียวหนักๆทีนี้บางทีต้นมันยังอ่อนต้นยัง อ่อนแออยู่ก็เจอปุ๋ยหนักๆก็อาจจะ นอกปุ๋ยได้นะครับผม แต่ก็ถ้าไม่นอกปุ๋ยก็ข้าวมันก็จะงามมันใบมันจะห้อยนะครับผมใบมันไม่ได้ชี้โด่งเหมือน ข้าวนาปีหรือข้าวไวต่อแสง ข้าวอายุยาวอย่างข้าวหอมมะลิเนาะแต่ก็ถ้าเราสังเกตจริงๆก็ไม่ได้ยากนะครับผมมันก็ถ้าได้เวลาจริงเพราะพวกนี้เรานับเวลาได้ครับข้าวอายุสั้นว่ากี่วันกี่เดือนจะได้เกี่ยวอย่างนี้นะครับผมก็ข้าวเราสังเกตเลยว่าข้าวช่วงไหนจะ อย่างของผมก็จะหว่านปุ๋ยบำรุงก็ แต่ หว่านปุ๋ยบำรุงผมอยู่ที่ เดือนหนึ่งพอดีครับผมอยู่ประมาณเดือนหนึ่งพอดี พอดูสังเกตต้นข้าว มันเริ่มเหลืองเริ่มรับปุ๋ยใบเริ่ม ต้นข้าวเริ่มที่พอแข็งแรงอะครับผมก็จะหว่านปุ๋ยในช่วงนั้นแต่ส่วนน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยผมก็ข้าวนี่ได้ สักสิบกว่าวันเนี่ยผมก็ฉีดแล้วนะครับผมเพราะพวกนี้มันจะไปช่วยบำรุงรากบำรุงต้น ให้พืชทางใบนะครับพวกนี้มัน พอช่วยสังเคราะห์แสงโดยเฉพาะข้าวไม่ได้ไวต่อแสงก็ต้องเอาพวกที่ช่วยนะครับผม ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้กับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม มีอะไรจะเพิ่มเติมหรือเข้ามาแนะนำก็ยินดีนะครับผมจะได้แลกเปลี่ยนกันหรือจะเอาแนวทางที่ พี่ๆเกษตรกรที่เคยทำมาเนาะ ชี้แนะ ชี้นำก็ยินดีนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม ทีนี้ก็เข้ามาจะพามาดูข้าวกขหกหนึ่ง ในอายุเจ็ดวันนะครับผมก็ พามาอัปเดต รายวันเลยนะครับผมแล้วมาพูดคุยกันในเรื่องการบำรุงปุ๋ยด้วยและเรื่องการใช้ปุ๋ยด้วยนะครับผมก็แล้วแต่บางคนบางคนก็ ไร่หนึ่งก็น่าจะโอ้โหใช้ปุ๋ยเยอะนะครับผม แถวนี้ส่วนมากก็จะเป็น คนเก่าไอ้คนคนเก่าคนแก่ทำนะครับก็จะเน้นปุ๋ยซะมากกว่ากลัวไม่ได้ข้าวกันคนแก่เนาะ ก็จะเน้นปุ๋ยมากกว่าไร่หนึ่งเนี่ยโอ้โหน่าจะ ไร่หนึ่งก็น่าจะ สิบห้ากิโลขึ้นไปนะครับผมแต่อย่างของผมนี่ก็อยู่ ไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับสิบกิโล เจ็ดแปดนี่ก็น่าจะอยู่ราวๆนั่นนะครับผมต่อไร่นะครับผมเพราะผมจะจะควบคู่กับน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมครับฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้ก็ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม ในวันที่เจ็ดของการถอดรวงข้าวกขหนึ่ง ปีหกสามทับหกสี่นะครับผมเราจะ ทำคลิปต่อเนื่องให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ดูจนกว่าเราจะได้เก็บเกี่ยวแล้วก็ดูกว่าจะได้ผลผลิตมานะครับผม ฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและก็ เป็นแนวทางในการศึกษาและก็ปฏิบัติในด้านการเกษตรด้วยนะครับผม ฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ต้องลำลาไปก่อนกับทุ่ง รวงข้าวสีทองกำลังเต็มทุ่ง ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ